มาติดตามข้อตกลงทางการค้าระหว่างไทยกับ ยู เอ อี กันครับ รองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกถึงการเดินทางเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยมีการพบกับรัฐมนตรีการค้าต่างประเทศของ ยู เอ อี เพื่อหารือทำข้อตกลงทางการค้าร่วมกันในอนาคตครับมีการลงนามจัดตั้งสภาธุรกิจไทย ยู เอ อี เพื่อความช่วยเหลือเอกชนทั้งสองฝ่ายในการค้าขายและพัฒนาการค้าให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และมีการลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างภาคเอกชนไทยที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกหรือว่าระบบขนส่งกับดูไบเวิลด์หรือว่า ดี พี World นะครับ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีเครือข่ายเชื่อมโยงการขนส่งทางเรือและทางอากาศทั่วโลกครับ รวมถึงมีการเปิดตลาดขายสินค้าไทยนะครับ คาดว่าจะเพิ่มมูลค่าการส่งออกให้กับประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยไทยตั้งเป้าสินค้าส่งออกไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท เช่น รถยนต์ เครื่องปรับอากาศ อัญมณี ไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากยาง อาหารทะเลกระป๋อง และแปรรูปครับสำหรับคณะเดินทางในครั้งนี้นะครับ นอกจากข้าราชการระดับสูงจากกระทรวงพาณิชย์แล้ว ยังมีภาคเอกชนทั้งสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือ และสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยด้วยครับ